เมนูง่ายๆของคนอยู่ต่างแดน ข้าวมันไก่ เผ็ดไหม
I bet.
เด็กน้อยน่ารักมากเลย ฟีบี้กับเอมิลี่ มีดอกกุหลาบไว้ด้วย แล้วก็ช็อกโกแลต ส่วนอันนี้เป็นการ์ดในที่ทำงาน ที่ทำงานโอ้เขาจะมีประเพณีแบบนี้วันเกิดใครก็ตามเขาจะมีการ์ดอันนึงแล้วให้ทุกคนในแผนก ในโรงแรมเลยแหละ <laughs> มาเขียน Happy Birthday ตอนนี้เราอยู่ในเมือง Rothburry นะคะ เราพากันมาดินเนอร์ค่ะวันนี้ ที่ร้านอาหารอันนั้นชื่อ Bewick Summer Special Wow, interesting.
Yes. Interesting.
มุมของคนขี้ดื้อ
Is this a house?
Larger burgers handmade, smoked bacon, smoked cheese, brioche bun, chips and salad, chicken liver parfait. Uh,
By Master Chef. <coughs> Happy birthday.
Cheers. Thank you.
Wine.
จานแรก starter เลยเป็น mackerel ก็คือปลาปลา mackerel ในนั้นกับสลัด อร่อยไหม
Oh.
ฮิวกินสเต็กนะฮะ มีดปักมาเลย ส่วนโอกินแซลมอนริซอต โต้
You've knocked yours over already, haven't you?
Enjoy your dessert.
Thank you.
Crème brûlée rhubarb ไม่ใช่ rhubarb vanilla crème brûlée วันนี้มีอีเวนต์ car show ในหมู่บ้านที่โออยู่นะคะ จะมีรถมาโชว์ไม่เยอะ หนึ่งในนั้นมีรถฮิวด้วยนุ่นฮิว ว่าจะไม่โชว์รถตัวเอง รถอเมริกัน American car อย่างใหญ่เลยอะฮัลโหล มาริโอ ที่นอนประจำมาริโอ โซฟานี้ให้มาริโอไปเลยตัวเดียว มาริโอชอบนอนใช่ไหมลูก ชอบนอนโซฟานี้ใช่ไหมลูก ดินเนอร์วันนี้เป็นไก่ผัดพริกเผา แล้วก็น้ำเก๊กฮวย Enjoy. <laughs> มีคนมาเฝ้า <laughs> มาเฝ้ามามีกินข้าวเหรอลูก เพอด้วย เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ Daddy เปียกโซกเป็นลูกหมาเลย วันๆก็ง่วนสารวนอยู่กับรถ ดินเนอร์วันนี้เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง
Yang!
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่ง ออกมานั่งกินไอติมกับของหวานในสวน อากาศดีค่ะ อาหารเย็นวันนี้เป็นเมนูโปรดของฮิวไก่ผัดขิง Enjoy ฮิว
Thank you. Is it iced?
หืม <laughs> ร้อน ร้อนจนอยากจะกินน้ำแข็ง นี่ไง ไอเทีย น้ำเก๊กฮวย You remember this menu you order all the time when you went to the Lady Boy restaurant?
I just remember the lady boys.
<laughs> ควร มีแมวมานอนเฝ้า <laughs> นอนอืดใต้โต๊ะรอเลยอะ เอ็ดดี้ ฮัลโหล เอ็ดดี้ อืม นอนรอมามีเหรอ อืม Time for your dinner soon. ได้เตาย่างบาร์บีคิวมาใหม่นะคะ ซื้อจาก Amazon คุณภาพผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอตัวเนี่ยขา ขา ขา ขาตั้ง <laughs> ขาตั้ง เขาทำรูใส่น็อตไม่ค่อยดี เราก็เลย return ไป แล้วก็สั่งใหม่ ปรากฏว่ามันก็เหมือนเดิม โอกับฮิวก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการใช้สว่านเจาะ แล้วก็ใช้ซิลิโคนอุดรู ถึงจะได้ใช้ โพอยากได้เตาบาร์บีคิวเอาไว้ย่าง ไว้ย่างนู่นย่างนี่อะไรเงี้ย วันไหนอยากกินข้าวจี่ก็ได้ย่างข้าวจี่ อยากกินหมูย่างก็ได้ทำหมูย่าง ด้วยความที่มันผลิตไม่ค่อย standard เท่าไหร่ เราก็เลยต้อง modify มัน โอถึงจะได้เตาย่าง นี่แหละ วันนี้ทำย่างกุ้ง เสร็จแล้วนี่นะคะ กุ้งย่าง โอซื้อมากล่องหนึ่ง ยี่สิบห้า ปอนด์ได้กุ้งประมาณ แปด ตัว น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเอง แล้วก็ทานกับเส้นก๋วยเตี๋ยวลวก ส่วนฮิวก็กินสเต็ก Enjoy Bon appetit.
เราได้อ่างน้ำพุสำหรับแมว มรดกเพื่อนบ้านเขาให้มา เพราะว่าแมวเขากลัว กลัวน้ำพุ work แล้ว เอ็ดดี้ come see waterfall Eddie. Can you don't block his view, please? He see the water now. Look. <laughs> Eddie, you see the water, Eddie. Eddie. เห็นน้ำไหลไหมลูกหืมน้ำไหลไหม เอ็ดดี้นั่งดู นั่งดูอย่างห่างๆ ดูสายตาสนใจ สนใจแต่กลัว กลัวเหรอเอ็ดดี้
I think Eddie's got,
เอ็ดดี้กลัวเหรอลูก
Eddie can't be bothered.
เอ็ดดี้นั่งจ้องตาเขม็ง
Mario.
มาริโอกลัวไหมลูก Nobody drink the water yet.
อาหารเย็นวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ ข้าวมันไก่ นี่ อันนี้น้ำจิ้มของพันท้ายนรสิงห์ วันนี้มีน้ำซุปแตงกวาด้วย Enjoy your dinner. ลีลาเยอะ
Good boy. I'm ready. You are.
เฮ้มาริโอไปแล้ว
He's not going out. I haven't let him. We did before. <laughs>
ดินเนอร์วันนี้เป็น chicken tikka ห่อแบบมิโมซาแล้วก็ spinach baked with cheese. Enjoy ครับ
Looks great. Thank you very much.
Morning. Good morning, Yang. No. Hello. Good boy. Good boy. Mm, good boy. You must be very old cat now. Mm, good boy. เนอะน้องแก่มากแล้วใช่ไหมอืมอาหารเช้าวันนี้นะคะ ทำบาปด้วยตัวเอง <laughs> เป็นขนมปังแล้วก็มีไส้กรอกกับเบคอน ที่นี่เขาเรียกว่าบาป <laughs> นี่นะคะ ประหยัดเงิน ไม่ไปกินข้างนอกทำเองที่บ้าน ตึงอาหารเย็นวันนี้เป็นไก่ย่างคนละครึ่งตัว <laughs> กินกับแจ่วซอสมะขาม แล้วก็ข้าวเหนียว Enjoy ครับ
Thank you, darling. Massive burger for breakfast and massive chicken for dinner.
Hugh the Butcher.
Yeah, you're next.
<laughs> ดินเนอร์วันนี้นะคะ Friday roast
Amazing. <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ Sunday roast นะ
No, it's very traditional North of England Friday roast.
วันนี้วันศุกร์ทำเนื้อย่าง I go first, okay?
Yeah. Sure.
ก็มีน้ำเกรวี่ด้วย
Thank you.
Enjoy.
Thank you.
Eddie, want some snack? Eddie, want some snack? เมนูวันนี้นะคะ เย็นวันอาทิตย์ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเหลือจากวันที่ทำ roast ค่ะ ก็คือ Friday roast <laughs> ไม่ใช่ Sunday roast นะ ที่กินเมื่อวันศุกร์นี่นะคะ หน้าตา มากินกันในสวนนะคะ อากาศดี สังเกตได้จากฮิวใส่เสื้อแขนสั้น
Sante. Chokdi.
เอ็ดดี้อยากออกมาชมสวนเอ็ดดี้ Morning, Eddie. Good morning, Eddie. ดินเนอร์ในสวนนะคะ Bon appétit.
Thank you so much. This is the right side. I can never be sure.
นี่ไม่มีมะเขือเทศเลยใช้สตรอเบอรี่แทน ดินเนอร์วันนี้นะคะ วันศุกร์ ข้าวไก่หน้าไก่ทอด <laughs> Enjoy.
Thank you, darling.
ที่ Newcastle ก็มี Knoop ด้วย อืม ดีใจจังเลย Cheers.
Give me that towards Newcastle.
เดี๋ยว
No, that's, that's good.
อืม
A S M R.
Enjoy.
Thank you.
ส่วนของเป็น squid อันนี้ฮิวกำลังจะกิน egg coffee Open up ฮิว
Open up my wine glasses, let you through. Yeah. Be quick. Oh, this is bad. This is bad.
ส่วนของฮิวกินช็อกโกแลต อืม ของหวานน่ากิน
Oh, man.
อร่อยไหม
Mm-hmm. No, I don't want it. It's for you.
นี่นะคะ วันนี้ไปที่เฟนวิดมา ไปดูน้ำหอม กลิ่นที่โอ อยากจะได้เนาะ ไปลองดมแล้วปรากฏว่ามันไม่หอม ก็เลยมาจบที่ยี่ห้อนี้ ลอง ทั้งหมดห้ากลิ่น ชอบสองกลิ่นนี้ อันนี้ กลิ่นจะออกแบบแนววูดวูดแนวไม้ไม้ ส่วนนี้ออกแนวดอกไม้ดอกไม้ ส่วนอันนี้เขาแถม อันนี้ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่โอตั้งใจจะไปซื้อ แต่ปรากฏว่าพอไปลองแล้วกลิ่นมันยัง สู้สองกลิ่นนี้ไม่ได้ ก็เลยได้สองกลิ่นนี้มาค่ะ วันนี้โอได้พัสดุจากน้องจอย จอยไปไทยกลับมา จอยบอกว่า ปลาร้าบองกระปุกจอยทำเอง อันที่ใส่กระปุกแล้วมีถุงห่อถุงห่อทานอร่อยนะ จอยไม่ค่อยได้อะไรมาเยอะรักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> จอย มี แจวบองจอยทำเอง ส่วนนอกนั้นก็เป็นของกระจุกกระจิกจากไทยที่จอยเอามาฝาก น่ารักมากเลย จอยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.